ไอ้เจมส์อย่าขอโทษขอโทษ
ไอ้ไอ้ตกไปแล้ว
ขอขอร้องขอโทษ
มันตกเอง อาจจะเอตัวเองว่ามาเจอกันอีกแล้วนะครับผมคลิปที่คุณได้รับชมต่อไปนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเกมต่างๆที่คุณได้ดูในไฮไลท์ล้วนแต่เป็นย้อนหลังของ live stream สดนั่นเองถ้าอยากรับชมแบบสดๆก่อนใครอย่าลืมแวะมาหากันด้วยนะครับที่ Twitch ที วี slash iamsometimes แวะมาหากันด้วยนะ และตอนนี้นะครับก็มีการแจกของให้กับ Subscribe ด้วยนะเพียงแค่คุณพิมพ์คำว่าลงทะเบียนในช่องแชท ก็จะมีลิงก์เพื่อลงทะเบียนรับของที่ระลึกสำหรับ Subscriber หนึ่งปีครับ กรอกเข้าไปได้เลยกรอกข้อมูลเข้าไปทุกอย่างให้เลยนะและหลังจากกรอกเสร็จแล้วคุณก็อยู่บ้านชิวๆรอรับของที่ระลึกจากผมได้เลยนะครับชางและนี่ก็คือ Gift Stock สามแบบนะครับผมสามสไตล์ random ให้กับทุกคนเฉพาะ Subscriber กระซิบเลยนะครับว่า only at Twitch ที วี เท่านั้น
อ่าผมกำลังจะชวนนะครับเฮ้ย
เฮ้ย
โหเอฟหัวเกรียนมาเลย เดี๋ยวแต่พี่แต่งตัวเป็นอาจารย์อะดูดิ
ทำไมอาจารย์แบบว่า
ไอ้เจ๊ แม่งเลือกมาเหมือนกันเฉย
เอ้ามันเลือกได้ด้วยเหรอ
เอ้า แม่งมีแต่เด็กกับอาจารย์
เอามันเลือกได้เหรอ
อ๋อ character นี่ไง
เลือกตรง
เออ character มาว่ะ
เกินจานและจานที่แบบว่าแต่งหน้าเต็มทุกคนเลยนะ
สตาร์ทเกมนะ
ยัง ready ไม่หมดเลยสตาร์ทได้ไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยว
<laughs>
Multiplayer มันจะเป็นผลักแทนมันไม่มี slow motion แล้ว
ผลักคืออะไรอ่ะ
ผักอะ
ไอ้บ้าเอ้ย
เดี๋ยวเกม
อ๋อผลักคนน่ะนะ
เออ
โอ้ my gosh
แม่มันมันผลักอ่ะ
เอ้ย
โอ้ยยังปิว
เดี๋ยวทำไมมันหัวโขกอ่ะ
โอ้โห
ปิว
กูว่าไม่ถึงไงวันเนี้ย
เฮ้ยทำไมมันแบบอ๋อมันต้องกดค้างเหรอ
เก็บหมวกกันน็อกด้วยคนละอันหนึ่งเลือกเลย
หมวกสาม
กด F
เอ้ยแล้วแต่ง
Only climb ครับด้านบนเห็นไหมครับเราจะไปถึงด้านบนเอ่อโดยการแข่งกันนะฮะใครถึงก่อนแพ้
โอเค
ไปโว้ย
ไปทางไหนอ่ะ <laughs> เสียงเอฟมันสนุกปะวะ
To the journey
ไหนวะ
ไหนอะ
เอ้ยอย่าจะ
ไปนะ
ใช่อย่างนี้เหรอ
ลาก่อน
เรา
อันนี้เล่นอีกแล้ว
อ่าพี่เบน
เล่นเหรอจะเล่น
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหนีก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
เอ้ยมันเกี่ยวยังไง
โอ้ยโอ้ย
ทางสูง
เฮ้ยไอ้ไอ้
<laughs>
ไอ้เจมส์
โอ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอุ้ยเอาสวยเลยครับ
ทางไหนอะ
แล้วกูส่งกูส่งมันแต่กูไปแล้วกูไปแล้วอย่ามายุ่ง
เปียก เปียก
กินได้เหรอ
เฮ้ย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 
ใครโดนตกไปอ่ะ พี่
เฮ้ยอย่า
พี่ พี่
อย่า
พี่ เออไม่หล่น
ไปแล้วกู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 ไปแล้วไปแล้วกูไปแล้ว
เพลงไม่งโคตรเพลงมันโคตรแบบว่าพยายาม
ไปแล้ว
ส่งเสริมความพยายาม
เฮ้ยอย่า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 กูกูไม่ยุ่งกูไม่ยุ่งกับมันแล้วกูไม่ยุ่งกับมันแล้ว
ไอ้เจม โอ้ยไอ้เจมไอ้
กูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยขึ้นตก
ใครเนี่ยใครยัง
ไอ้เหี้ยกูตกไอ้เจมแม่งงงกู
อยู่แล้วอันตราย อันตรายเกินอันตรายเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปสกัดดาวรุ่ง
ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
เอฟเอฟ รอด้วย
ต้องการสมาธิ
รออะไรกูยังอยู่ข้างล่างอยู่
ต้องการสมาธิ
เอฟรอด้วย เฮ้ยเจมส์
เสียงบุ๋มด้วยนะ
เฮ้ยที่ใครอะพี่เบส
เต้ยา ไอ้เต้เดี๋ยวโอ้ยเกือบตก
ไอ้มันน่ามีวางกับดักนะ
พี่เบส
ไอ้ไอ้เต้ติดติดติดไอ้เต้
พี่เบสพี่เบส เฮ้ยพี่เบสผมติด
ไปทางไหนพี่เอก
ช่วยด้วยไอ้หมูข้างไอ้เต้
พี่เบส
ขึ้นยังไงวะ
เต้จะไปยุ่งกับกูกูขอโทษ ไอ้กูขอโทษ
พี่รอรอไหนผมเนี่ย
พี่ขอโทษ
เฮ้ย
เอกไปไหนแล้ว
ไอ้ยา
เฮ้ย
ไอ้ยา
เฮ้ย
ไอ้ยา
ควิดควิด
ไอ้ยา
พี่เบส ควิด
มึงคอยแข่งกันปีนไอ้เจ้าไม่ใช่เกม
ควิด
Battle Royale
ควิด
ไอ้บ้าเลย
ควิดควิด
ลุมลุมพี่เวสลุมพี่เวสลุม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ตกมันเลยโอ้ยไอ้เวรเอ้ย
ใครรอนะ พี่เบสรอด้วย
ไอ้ อะ ไหนไปไหนวะ
ตรงนี้ก็ขึ้นได้เหรอ
เออมันขึ้นได้หลายทางนะเว้ย
มึงลงไปไหนซะเอฟ
ไปไหนกันแล้วอะ
ตกลงมาข้างล่าง
พี่
ใครอย่าเม้มปากดิ
มันติดอะไรวะ
พี่ พี่
ไอ้ยังมันติดอะไรก็ไม่รู้แม่งเอ้ยไม่เอาหันหลังให้กูไอ้ชิบหาย
ใครลงไปแล้วอ่ะ
โอ้
พี่เอกอดีตล่วงไปแล้ว
แม่งเอ้ยกีเต้แกล้งพี่นะเว้ยพี่เห็นเลยอะ
พี่ พี่เอก
มาผลักกูเดี๋ยวไปไกลกันแล้วเหรอ
บันไดแตกเมื่อกี้ ชู
โอ้
โอ้
เอา
ไอ้เหี้ยติดขอบ
เอา
ชิดชิดโอ้
เอา
เป็นการร้องที่สดใหม่มาก
ตกใจตกใจ
โอ้
ไอ้ไอ้ชิปแม่ง
โอ
เอฟ้ใจเย็นเอฟใจเย็นใจเย็น
ลื่นตกเอง
พี่เบสไปแล้วเหรอ
ไปแล้วโว้ยไปแล้วโว้ย
พี่เอกทำทำอะไรแถวนี้
แม่พี่ลงมาดูว่ามัน อุ๊ย
อุ๊ย
ทำไมควันขโมงอะ
ฮุส
พี่พี่พี่พยายามที่จะทำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮึส
มันควันขโมงอะ
โอ้
ไปแล้ว
เกมไม่ได้ยากนี่หว่า
ไปนะครับ
เฮ้ย
เนาะ
เออไม่ยากไม่ยาก
เกมง่าย
เออมันปีนง่ายอยู่นะ
<laughs> พี่เบส
<laughs>
หุยพี่เบสอยู่ข้างบนผมได้ยินเสียงพี่แล้ว
เอ้ยเหี้ยเดี๋ยว ไอ้เดี๋ยวตกตก
ใครใครอูดอะไรอะ
<laughs> เสียงอย่างมีม
เอ้ยมันมีหมุนด้วย มีเหล็กหมุนด้วย
ฮึสว
ฮึส
ฮึสว
โอเค อ๋อไอหมุนหมุนนี่เหรอ
ใช่ใช่เหล็กหมุนหมุนอ่ะ เต้เต้ลองนะ
มาข้างล่างใหม่
ฮึส
เหี้ยแล้วไอ้เต้มันตามมาแล้วเต้พี่ว่าพี่มาผิดทางว่ะ
อะไรนะพี่
ผมว่าผมมาผิดทาง
พี่มาผิดทาง
เริ่มต้น
พี่เบส พี่เบส ไปโคตรไกล
โชว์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 
โอ้ my god
เฮ้ย
นี่ผมคงไปอยู่ตรงบันได
ถึงไหนกันแล้วเอา
ที่เดิมเลยพี่ ต้นเกมเลยล่าง
โอ้ shit fuck โอ้ผมเริ่มใหม่มาไหมเนี่ย
อุ้ยแล้วมันมืดทำไงดี
กด F เปิดไฟพี่
อันแน่
ไอ้เชี่ยมันขึ้นยากว่ะไอ้บันไดเยอะๆนะ
ของจริง ของจริงพี่ ไม่ใช่ไฟกันเหรอ หรือมันแสบตา แสบตากันปะ
แสบตา
ไม่นะ
ไอ้เจมส์อย่าขอโทษขอโทษ
ไอ้ไอ้เชี่ยตกไปแล้ว
ขอขอร้องขอโทษ
มันตกเอง
ตกแล้ว
มันกระเด็นไปแล้วมันลงเดินหน้า
ไม่มันกระตุกอ่ะ
เดี๋ยวเราใคร อยู่เริ่มต้นเลยนะทำอะไรอ่ะ
ผม ติด
ตกไปแล้ว
เอฟโยนเหรอ
เพื่อตกไปแล้ว
อยู่
ตกไปแล้ว
โอ้ยลงมาจุดเริ่มอีกแล้ว
โอ้ย
บททดสอบความละเอียดและความอดทน Pressure Test
อุ้ยผมอยู่ตรงเครื่องบิน
ยุบหนอ
ผมอยู่นี่ใครโดดไอ้ใครโดดตู้อะ
พี่อยู่ไหนกันอะ
มองขึ้นมาซ้ายซ้ายบนเนี่ย
อันนั้นพี่เอก
แล้วปีนมาถึงพี่โคตรไวเลยอะโคตรเซียนอะ อย่างช่ำ คนคนนี้
เอ้ย เอา
อยู่ข้างล่างเนี่ย
พี่กิตมาอีกแล้วพี่กิตมาหาผม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใครอยู่จุดเริ่มอ่ะไปด้วยดิใครอ่ะใครจุดไฟอยู่อ่ะ พี่กิตเหรอเอฟเหรอ เอฟกูไม่
ปอนแคมป์
ไอ้ยี่กูหล่นมาจากข้างบนฟ้ากูมาจุดเริ่ม
เฮ้ยรอด้วยรอด้วยใครจุดเริ่มไว้เราเริ่มใหม่ด้วยกันดีกว่า
เราสามคนอีกแล้วเหรอ
รอบลายอ่ะรอบ
ไอ้เมาสามคน
กูเสื้อเขียวหมวกส้มเนี่ย
เออนะปีนมึงปีนตึกนะมาตึกน้ำอ่ะ ตึกนั่งอ่ะ
ไปโอ้ไปไงวะ
ตึกนั่งอ่ะ
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
หน้าไหนวะนู่นหรอ
ตึกนั่งอ่ะ
<laughs>
เออนั่นแหละใช่
นี่ใครอ่ะ เอฟเรากูด้วยเอฟกูจะไปยังไงอ่ะ
โอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะมาถึงได้ไงวะ
กูมีคลิกซ้าย
เอฟอย่าเอฟอย่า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  ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยกูไปทางลัดมานี่คือทางลัดเป็นแล้ว
เดี๋ยวมีทางลัดด้วยเหรอ
ใช่ก็ที่อยู่ดีๆกูก็มาโผล่ตรงเนี้ย
วง
เห็นพี่กิจทำกับตาก็เลยไปแอบทำมาด้วย
Yeah, boy.
<laughs> รู้ได้ไงอ่ะ
เห็นเนี่ย
เอฟเอฟ เอฟเอฟเอฟ ไอเอฟ อย่าอย่าเอ้ย
เฮ้ยอะไร
เอฟ
โอ้เดี๋ยว
ไม่
ทางไหน
เฮ้ย
ยากมาก
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ตามมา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  ฮึบ
ไอ้เก้าอี้นี้ก็ โดดระยะไหนวะ
ขอให้โชคดีเว้ยกูก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงวะ
ไอ้อย่าบัง
ฮึบ ไปแล้วไปแล้วไป
โย่
ได้ยินเสียง
หนักขนาดนั้นเลยเหรอ หนักและแน่น
ฮึบ เฮ้ย
อะไรอะไรใช่เหรอ
โอ้ ดีนะ มาเริ่มสตาร์ทใหม่ถือว่าได้ฝึก
ไอ้มันถังถังสูงสุดอะไฟน่ะกำลังกำลังเดินอยู่จะโดดแล้วเสื้อแดงเสื้อแดงเฮ้ย
เอเบสดิ
ใช่ไม่ใช่
เอาไอ้เอฟลุก
เอาอีกแล้ว
สี
ไอเอฟตก
สีเรียเสีย
ตกที่เดียวกูเลยเมื่อกี้
โอ้ย
หายใจเข้าลึกๆ โฟกัสไปที่ปุ่ม Space Bar
ตั้งตั้งสมาธิแล้วตั้งสมาธิ
โฟกัส
เฮ้ยแม่งจุดเดียวไอเอฟเลยหายละ
Concentration
หายแล้ว
ชิวชิวชิวเริ่มต้นใหม่มีกูพูดแค่นี้
ไม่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 เจอถังขยะเอ้ยไปโอ้ยจะไปไหนเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
กูบอกแล้วเริ่มต้นใหม่มีกูไอ้เจ มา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 
ยัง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  not today not today ไปเราขึ้นไปหม่งพี่เอกกันดีกว่า
มาเลย
วู้ฮู้
มา พร้อมยัง
ไปพี่กำลังไป
ใครจะอยู่ข้างบนอ่ะใครอ่ะ
ผมผม
ไอ้เจ ไอ้เจขอไปด้วย
ห้ามผลักนะโอเคไหม
โอเคไม่ผลักไม่ผลักไม่ผลัก
เอ้มันผลักกูมาก่อนผลักกูตกลงมา
เฮ้ย เฮ้ยเจมันหนีไปแล้ว
อยู่โว้ยชิว เฮ้ยชิบะจ้ะ
เฮ้ย ไอ้เจม เจมอย่าเจมอย่าเจมอย่าเจมเจม
เอ๊ะมึงจะผลักเอาจริงเหรอ
เจม มึงจะ มึง
มึง
มึงจะ
มึงผลักกูก่อน
มึงจะทำท่าทำเชี่ยอะไรกูก็ลอกกัน
มึงผลักกูก่อน ไม่กูจะชวนมาไอ้ทเวิร์กไอ้ท่าเมื่อกี้
แต่ว่าก็แย่แล้วขยับหัว เฮ้ย แล้วกูมาเจอใครวะเอฟ
มึงหล่นไปตรงไหน
ลงมาตรงไอเอฟชิล กลับมาด้วยความแก้แค้น
ใจเย็นๆ
เอฟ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 อย่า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  ไอเอฟมัน
ใจเย็นใจเย็น
เอฟมันเดิน
ใจเย็น
เดี๋ยวเต้มแกล้งเพื่อนอีกแล้ว
มันเดินตกมาเองคืออะไร มึง
เต้มันแกล้งอะพี่
แก กูงงยังไม่ได้ปีคืออะไรไม่เดินตก
ไม่คนแม่งอยู่ใกล้กันแล้วแม่งจะลกไป
ไอ้ยัง ลงจัด พี่เบสพี่เบส
ใครเลี้ยงหมา
พี่เบส
ใครเลี้ยงหมา
พี่เบส
เจ้าเจ้าโอ
เฮ้ยแม่ง้
ไปไกลเกิน
ใครลอย ใครตกลงไป ใครเสื้อสีเหลืองตกลงไป
เกลียดมาก
พี่เบสเหรอ
เยอะ ใครอยู่ข้างล่างอ่ะ
ไอ้เจมี่หมดทางด่วนเหรอ
ใคร อันนี้ใครอยู่ข้างล่างอ่ะ
เออดิ ครับ
ผมอยู่ข้างล่าง
เอฟบอกเอ้ยนี่เต้เหรอคนนั้น
คนไหนคนเสื้อขาวๆผม
โอเต้ไป
พี่เบส
ไม่แกล้งไม่แกล้ง
พี่เบสอย่าแกล้งผมนะ
โอ้ยมึงบอกตัวเองเถอะ เฮ้ย
หุ้ย
เดี๋ยวเต้อย่าเบียดเต้
อันนี้คือไอ้ไอ้เลขสามสองที่เริ่มคืออะไรอ่ะมีคนตกมาเท่าไหร่
พี่พี่ ไอ้ นี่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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เปลี่ยนได้ปะ พี่
เอ้า
พี่
เต้
ผมเลย
เต้ไปไหน
ใครเป็นไร
พี่เบส
ไอ้ไอ้เต้
พี่เบสผม
เฮ้ย
พี่ลองโขกผมหน่อยทีนึง
ต้องทำยังไงกดค้างเหรอ
เป็นไง
มา
กิ้งกลับมาโอ๊ย
เอ้ย กระทืบ
ไอ้เจมตายไอ้เจมตาย
กระทืบกระทืบ
เอ้า
ไอ้เจม
กระทืบ
ทำไม
กระทืบ
ทำไมตัวน้อง นี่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 ทางนี้ทางนี้
เอา
เจมจะไม่เชื่อมึงนอนอ่ะ
ไอ้โคตรกากเลยไม่แกล้งคนอื่นเยอะไปไหนเต้ไปไง
แล้วเจมันนอนอยู่นี่นี่ทางนี้มีทางนี้
แม่งเลยอีกแล้วมันเป็นชื่ออะไรในมุมที่เนี่ย
สี่สี่แล้วปะ
ใครใครดาวตกตกลงไปอ่ะ ใครอ่ะ
ดาวตกอีกแล้วเหรอ
Don't want to close my eye.
พี่เอง
ไอ้โดนมันตะโครสไม่อ่ะ ไอ้เจมอย่าต่อยกู
ไปไงอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเต้มึงผลักกู
อะไรกูปีนอยู่ กูปีนอยู่กับที่
ไอตอนที่มึงปีนนะมึงยันยันพื้นน่ะมันโดนหัวมึงมันจะตกนะ
กูไอ้แกสะบัดไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเจมไอ้เจม
ใครเฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้เจมลุกไงวะ ไอ้เจมมันลุกยังไง
ก็ใครเหลือ
เป็นการ
ไอ้เจมเจมไม่แกล้งตาย
เป็นการต่อยกันเหรอ
โดนจีเปิด
เฮ้ยชิด
ที่กว้างๆไปกิ้งขอบเพื่อ พี่เห็นข้างบนพี่เห็นข้างบนปะพี่ พี่เห็นข้างบนกำลังเต้น
ใครแม่งเลื้อยอยู่วะ
พี่
มึงเลื้อยทำไมเนี่ย
กดไอ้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 เลขหกสายบนเนี่ยมันโคตรแบบ หลอน
อะไรเนี่ย
เฮ้ยทำไมพี่เอกหมุนได้ด้วยเอา
งงเลย คือไอ้ท่า
มันหมุน
ไอ้ท่าเนี่ยมันทำให้ผมตกจากข้างบน
ไอ้เต้ไม่ติดอยู่ในตึก
พี่เบย์ต้องออกเริ่มใหม่เลยอะ
โยโย่
เมาจัด
สตาร์ทจุดเริ่มต้น
ไม่มันตกอยู่ในซอกตึกเหมือนเต้ติดบั๊กอะ
อะไรวะ
มันเต้นแล้วมันเดิน
ทำไง
อ่ะตามมาเลยเดี๋ยวพี่พาไป
โอ้ยไอ้เจมไอ้เจมโอ้โห
เฮ้ยเอ้า ไอ้เจมส์
ชิบหาย
ไอ้เหี้ย คุณเดินจากไกล
ทำอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยแล้วมันเลิกเต้นยังไง
ทำอะไรวะเนี่ย เลิกเต้นไม่เป็นเหมือนกันผมยังวิ่งเต้นอยู่เลย
ไม่ยังไม่หายเต้นอีก มึงเป็นเชี่ยอะไร
ไอ้เจมส์
มึงเรียกกูทำไมเนี่ย
เจมส์พี่
ไอ้เจมส์
ไม่ใช่
กูติดเลยเนี่ย
แป๊บแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมก้มตัวไปรับ
เย้ย
ก้มตัวไปรับแป๊บนึงพี่ครับจับมือไว้
เข้าเจอไปแล้ว จะงงไปดูจะงงไปดู จะงงไปดู พี่ก็เต้นพี่ก็เต้นเยอะ
ตัวกูไปไหนแล้ววะ
เจ็ดสิบสามนี่คือเจ็ดสิบสามเมตรเหรอ
ไอ้เจมไอ้เจมท่านี้ไอ้ท่านั่งท่านั่ง เต้นไป หน้าสามไอ้เจม หน้า
ไอ
ไอ้เจเบอร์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 สองสองล่างสองล่างสองล่างแล้วเดินไปเดินหน้าถอยหลังดิ ไอ้ เต้นรอบกองไฟ F F ถึงแล้ว
สวยเจมมาเจม
ผมตกเรืออีกแล้ว
อุ้ย F อันนี้คือสูงสุด F ไม่เคยมาเลยปะ
เปล่าสูงกว่านี้แต่ตก
อ้าว
เดี๋ยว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 
พี่ พี่ พี่กี้ กี้มาแกล้งตาย
ไปโว้ย
วู้ checkpoint ป่ะ
ถนนนี้ไปได้อันนี้ไปได้ทุกคน
ใครอ่ะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อันนี้คือมันมันมันพาขึ้นไปถึงได้
ใช่เหรอพี่เอก
ก็หอนู้นไปไม่ได้ไง
ไม่
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
เหมือนจะวิ่งออก
เฮ้ยพี่เอกพี่เอกพี่เอก
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยไปคนแรกเลย
อุ้ยผมผมตกใจเลยอ่ะ ผมกระโดดเล่น
ว่าแล้วมันแปลกๆอ่ะอันเนี้ย
อันนี้ไปได้ทุกคนฝั่งนี้ฝั่งนี้
เฮ้ยพี่เอกพี่เอกพี่เอก โอ้ยตายคนแรกตลอด
เป็นทุกเกมจริงๆไปก่อนเพื่อน
ได้สู้ได้สู้ได้
โอ้โห ไอเรากระโดดเล่นแบบสนุกสนานชมวิว
อืม มันต้องไปโดดทางเสยไหมเหรอ
ไป
เฮ้ย
โอ้ยพี่พี่
ไอ้
พี่ พี่เอกโอ้ my god โอ้ my god
เกิดอะไรขึ้นนะ
ขึ้นมาก็เฮดบัตรกันลงไป
โอ้ กว่าจะขึ้นได้
เห็นบัตร
ไม่ไม่ไม่เต้เต้
โอ้
มันมี checkpoint checkpoint เออมัน checkpoint
แต่มึงแต่มึงผ่าน มึงผ่าน checkpoint มาแล้วอะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่มันไม่มี
มึงมึงขึ้น
checkpoint
ใช่ใช่ใช่
ขึ้นลิฟต์ขวาขึ้นลิฟต์ขวามา
มันมือมันลั่นอ่ะแม่งไอ้นิ้วมันมันมันคักอ่ะ
เห็น
เดี๋ยวผมเชื่อมั่นว่าไงแต่ก็ก็มีคนมาลงมากับผมนี่แหละ
Five minutes later.
โอ้เบรกเบรก
เบรกอยู่มึงเบรกอยู่ ไอ้เหี้ยแล้วบอกกูจับมึงมากูเลย
ไม่ไม่ถึง
พี่ผมตกใจ
นึกว่ามอนเหรอ
นึกว่ามอน
พันภาษา
นึกว่ามอน
เอ้าเจมส์ก็ตกอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยว พี่เอกไอ้ตดอ่ะ
โอ้
เดี๋ยว
เดี๋ยว
พี่เอก
ใครอีกแล้ววะ
what the fuck
ยอมรับมาเหอะไม่งั้นกูก็โดนอยู่นั่นน่ะ ยอมรับมาเหอะ
เสีย ยังเบียดผมผมเมื่อกี้ผมเอง
โอ้โหเต้ ถึงเนื้อในเลยนะถึงเนื้อในเลยนะเนี่ย
ยิ้มใหญ่เลย อุ่นไหมพี่ว่ามันอุ่นไหมพี่เอก
อุ่นดิจะเหลือเหรอ
รู้ได้ไง
อยากกินโกโก้เลย
โอ้โห คลิปจบแล้วนะครับผมหวังว่ามันจะสนุกแล้วก็พอเป็นรอยยิ้มมุมปากเล็กๆของทุกคนได้นะครับวันนี้ใครที่เป็น bad day ก็ขอให้ดีขึ้นแล้วก็เป็น better day ในวันพรุ่งนี้นะครับขอบคุณมากฮะ